เขา hyper มาก เวลาไปตามงานก็จะทักทายกัน แต่ว่าไม่เคยได้มาเยี่ยมหรือมาเที่ยวบ้านของเขา ก็ขอบอกเลยว่าเป็นคนที่ มีรายละเอียดในชีวิต ผมยังละเอียดละเอียดไม่เท่าเขาเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เขาให้เรามานอนรอบนเตียง
แทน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 
คุณอยากจะทำอะไรกับเราหรือเปล่า บอกเรามา
ต้องบอกว่าหลายๆคนก็อยากจะได้เคล็ดลับดีๆนะที่แบบว่ามาเจอโก้เกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณ
ครับ
วันนี้เนี่ยในวู้ดดี้มาแล้วเนี่ยถอดเสื้อผ้าเลยโอ้ไม่ใช่ <laughs> ทาครีมทาครีมต้องบอกก่อนว่าปกติต้องถาม
เอาเลยเหรอ ครับ
วู้ดดี้เป็นคนที่ดูแลตัวเองเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณขนาดไหน
หาหมอบ้าง ทาครีมแล้วแต่อารมณ์บางทีก็ขี้เกียจ
อือหือ
แต่เราไม่รู้ผิวหน้าเราเองพูดตรงแห้งหรือมันหรืออะไรเราไม่รู้
นี่ก็ล้างมือแล้วนะ
แป๊บหนึ่งกิ๊กกิ๊กครับห้องโก้อะเขามีวิธีในการจัดเสื้อผ้าที่น่าสนใจมากคือเขาเอาเสื้อ ใส่ปุ๊บซักเสร็จไปไว้คิวข้างหลัง เข้าแถว get ปะ ดังนั้นเนี่ยมันจะไม่ซ้ำใช่เดี๋ยวลองไปดูแล้วเขาแบ่งเป็นสี่สีสี่หมวดอะกิ๊กลองไปดูในตู้เราต้องเอาไปทำตามแล้วเราไปจดแล้วเราไปจดลิขสิทธิ์โทษทีนะ
ไม่เป็นไรให้เลยให้สิทธิบัตรไป
ไม่คุณฉลาดมากไม่ เราไปบ้านทุกคนไม่มีใครคิดอย่างนี้รู้ป่ะเพราะผมเป็นคนซื้อเสื้อผ้าเยอะมากแต่มันใส่ได้แค่สี่ตัวเพราะอะไร
จริงเหรอ ไม่
หยิบเลยนะแล้วแม่บ้านอ่ะก็คือมาตั้งไว้ข้างบนไม่เขาวนเขาไม่วนไง กางเกงในผมซื้อผมมีประมาณ80ตัวนะแต่ใส่แค่สี่
ไม่ โอ้
ใช่ใส่แค่สี่
อ๋อโอเค
ยี่ห้อเนี้ยใส่มาตลอด
วันนี้พอแล้วพอแล้วพอแล้วมันลึกไป
ใส่มาตลอด อ่ะมาทาครีมกัน
<laughs> อ่ะต้องบอกอย่างนี้ว่าหลายๆคนก็ต้องแบบมาวิเคราะห์ตัวเองให้เป็นก่อนเพราะบางคนเนี่ยจะไม่ค่อยวิเคราะห์ตัวเองวู้ดดี้
อ่ะ
อย่างวู้ดดี้เองเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะว่าหนึ่งก็ดูรู้เลย
ว่า
ว่าใช้ชีวิตแบบแมนมาก
อ่ะ
คือต้องแต่งหน้าบ่อยถูกไหมแต่บางทีทำความสะอาดอ่ะไม่ค่อยล้ำลึกเพราะจะเห็นว่ามันจะเป็นผดเป็นเม็ดคือเขาเรียกว่าสิวเทียมดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่า
ถูกต้องครับ นี่หมอหรือเปล่าเนี่ย
โอ้เราอยู่มา20กว่าปี
นี่คุณดูหน้าคนแล้วคุณรู้เลยว่าหน้าเป็นยังไง
ดูรู้เลยคือต้องตอบโจทย์ก่อนว่าหน้าเราไม่ใช่ต้องการบำรุงอย่างเดียววู้ดดี้ต้องการบำรุงและรักษา
อืม อ่า
ดังนั้นเนี่ยมันต้องเป็นที่มาของตัวนี้เลยครีม5เด้งของโก้5เด้ง มีสารสกัด5อย่าง
รัก คือ
มีเขาชื่อว่าเพอร์คูมินครีมไข่มุกขมิ้นชันสารสกัดจากใบมะเฟืองสารสกัดจากชาขาวแล้วก็วิตามินอ
อืม
ีเข้มข้นตัวนี้ช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำถ้าเกิดรักษาฝ้ารักษากระได้นะตอบโจทย์เครื่องสำอางในโลกนี้เลยนะ
โอเค อืม ผมมีฝ้ากระป่ะ
มีกระ
เห็นเหรอตรงไหนอะ
คือมีกระเนี่ยเป็นแบบว่าจุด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 ดำๆเนี่ย
ตรงไหน ไปหาหมอหมอก็จะบอกว่ามีกระและรักษายากมาก
ใช่ คือบางทีเนี่ยบางคนเราเข้าใจนะไปทำเลเซอร์บางทีมันก็แพงจ่างใสขึ้น
แล้วมันมีวิธีทาไหมเพื่อน
มีสิเนี่ยเดี๋ยวสาธิต
อันนี้คือตัวแรกพอสมมติอาบน้ำเสร็จเช้าเย็นไป
อันนี้เช้าแล้วก่อนนอนใช่เปรียบเสมือน
โอเค
day cream night cream ถ้าไปใช้ร่วมกับตัวอื่นเนี่ยก็ใช้เป็นตัวแรกเพราะมันเป็นการบำรุงและรักษาลองดมก่อน
เออ
เนื้อครีมจะอย่างนี้เลย
อืม
เราทานะเวลาทาครีมทา5.1 2 3 4 5 แล้วเวลาทาครีมเนี่ยให้ทาลักษณะคือสวนขึ้นกับแรงโน้มถ่วงของโลก
สวยขึ้นไป
แล้วก็จะทาขึ้นทาขึ้นทาขึ้น
สมมติเราทาเองอย่างที่แล้วต้องจมูกอย่างนี้ป่ะ
ใช่ ต้องถนอมเบาๆเบาๆเบาๆมันจะซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะ อันเนี้ยคือสิ่งที่เราจะต้องทำเป็น daily use คือประจำทุกวัน
เช้าเย็น
แต่ถ้าเกิดบางทีเนี่ย
เช้าเย็น
ใช่ อย่างวู้ดดี้ทำงานมาหนักๆ อันเนี้ยช่วยแบบบำรุงและรักษา แต่ตัวเนี้ยหลายๆคนก็จะรู้จักกันมานานเพราะผลิตมา 17 ปีแล้ว
อันนี้คือ
พอกหน้าเด้ง
พอกหน้าเด้ง
พอกแล้วก็คือเหมือนกับการใส่อาหารผิวให้กับต้นไม้ หรือว่าเป็นการใส่ปุ๋ย
เมื่อกี้นี่เป็นการอะไรอุ่นเครื่อง
เป็นการแบบว่ารดน้ำแล้วให้แสงแดด
โอ้โห ซับซ้อนว่ะ
เดี๋ยวนะ
เยอะ
ฟังคำเดียวง่ายๆ การดูแลผิวพรรณเหมือนกับการฝากธนาคาร
อืม
มันไม่เห็นผลทันที แต่ถ้าเกิดนานวันเวลาที่มันออกดอกเบี้ยปุ๊บเนี่ย
อืม
เราจะได้ดอกเบี้ย แล้วกินดอกของดอกของดอกของดอก เวลาเราไปเจอเพื่อนร่วมรุ่น เพื่อนบอกว่า ทำไมหน้าแกไม่เปลี่ยนเลยวะ
เออเออเออ
ทำไมหน้าแกเด็ก แล้วไปเทียบกับเพื่อนบางทีแบบ เพื่อนกลายเป็นรุ่นบางทีเผลอไหว้เพื่อนอะหน้าคุ้นๆอันนี้คือตัวพอกหน้า
เออ <laughs> อันนี้ไอ้ทายไหม
ตัวเนี้ยพอกหนาๆเหมือนทาเนย คือ overnight mask ก็คือมาร์คค้างคืนตอนเช้าล้างออก
กี่จุดอะกี่จุดอะโก้
มาร์คก็5จุดเหมือนกันแต่จะทาหนานิดนึง คือหนานะครับ เหมือนลักษณะบนทาเนยบนขนมปังอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวก่อนนะวันขึ้นวันขึ้น
นี่ เนี่ยคือการทา
เนี่ยเหรอ
คือพูดง่ายๆว่าการทาครีมเนี่ยนะครับ แค่ทา 5 จุดเนี่ยมันก็บำรุงขนาดหนึ่งแล้วใช่ไหมแต่การมาร์กเนี่ยมันคือการให้ความชุ่มชื้นเนี่ยอย่างเข้มข้น ดังนั้นเวลาเราล้างหน้าในตอนเช้า จะรู้สึกว่าหน้านุ่มขึ้น เนียนขึ้น เดี๋ยวนี้การที่แบบผู้ชายดูแลตัวเองอ่ะมันไม่ใช่สิ่งแบบว่า ผิดปกตินะครับ เพราะว่าบางคนคิดว่าอุ้ยผู้ชายทำไมจะต้องสำอาง แต่จริงๆแล้วผิวหน้าเนี่ยมันช่วยเสริมบุคลิกภาพ เวลาเราไปเจอลูกค้า ไปเจอคนรู้จักอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว่าขนาดหน้าตัวเองยังใส่ใจขนาดนี้ มาขายของเขาหรือมาดูแลเขาเนี่ย ก็จะต้องดูแลเขาดีเหมือนดูแลตัวเอง
อันนี้ทั้งผู้ชายผู้หญิงใช้ได้หมดเลย
ใช้ได้หมดเลย ตัวนี้เป็น overnight mask
เข็มยืมมือถือ ขอดูหน้าตัวเองฮะ โอ้แล้วก็นอนอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ประมาณสัก
แล้วอย่างนี้มันไม่เลอะ
no no เพราะอะไรรู้ไหม วู้ดดี้บางคนก็จะถามนะว่าแล้วพอกขนาดนี้จะนอนได้ยังไง
อ่า
เพราะว่าเวลาพอกนี้ปุ๊บบางทีเราอ่ะอาจจะแบบว่าคุยโทรศัพท์หรือว่าดูทีวีแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็ซึมเข้าไปละ
ครับ
เราคุยกันไปเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันก็ซึมเข้าไป มันเป็นมาร์กนุ่ม แล้วเราก็ตอนเช้าล้างออก แล้วก็บำรุงทุกอย่างเป็นไปตามแบบว่าสูตรของเราเลย คือตามด้วยตัวกันแดดหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้น
แล้วตรงรอบดวงตายังไงเพื่อน
การบำรุงรอบดวงตาจะเป็นด่านแรกในการบำรุง ก็คือว่าถ้าเกิดก่อนทาครีม ให้ทารอบดวงตาก่อน ทาที่นิ้วนางและสวนลักษณะสวนกับกล้ามเนื้อตาอย่างนี้ วนรอบ
ต้องฟังเขานั้นที่เขาเป็นเจ้าพ่อครีมนะเนี่ย
นะครับ ใช่ และหลังจากนั้นปุ๊บเราจะทาครีมบำรุงก็ทาตาม 5 จุด แต่ถ้าเกิดเราจะพอกหน้าทับ ก็พอกทับไปเลย
และโอเคดวงตานี่ใช้ตัวไหน
มันจะมีรอบดวงตาทองคำของโก้
นั่นอีกตัวหนึ่งเหรอ
คือผลิตภัณฑ์ของเราถึงบอกไงว่า มันต้องตอบโจทย์ทุกอย่าง เพราะไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีปัญหาเหมือนกัน บางคนมีปัญหาคือ รอบดวงตา บางคนมีริ้วรอยหย่อนคล้อย แต่โดยรวมแล้วนะ อันดับหนึ่ง is a must พระเอกนางเอก ทุกคนที่อยากจะได้อยากจะเป็นอยากจะมีเลย ไม่อยากมีฝ้ากระจุดด่างดำ
อืม
คืออยากจะหน้าเด้งหน้ากระจ่างใสหน้าขาวสว่าง
อืม
ซึ่งตัวเนี้ยก็เลยเป็น 2 ตัวที่เป็นเซต basic อันนี้ ต้องมีอยู่โต๊ะเครื่องแป้งของทุกคนเลย
อ่า
นะครับ แล้วก็ทุกคนที่แบบว่าใช้ปุ๊บเนี่ยมันเหมือนไปใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์ที่เรามีก็ได้
อันนี้เนี่ยใช้เช้าเย็นแต่ว่าอันเนี้ยใช้แค่ตอนกลางคืนป่ะ
ใช่อาทิตย์ละ 1-2 ครั้ง
ฮะแค่นั้นพอ
ง่ายๆ 3 วันที 4 วันครั้ง
อ่า
หรือบางทีเนี่ยเราอาจจะแบบวันพุธหรือว่ากลางคืนวันอาทิตย์แล้วกะไปเลย
อ่า
อย่างเช่น วันอาทิตย์ดูวู้ดดี้พอกหน้าด้วยนะ
อ่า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 
เออ นี่คือสูตรเลยว่า ทุกวันที่ดูวู้ดดี้
เออ
คือวันที่คุณต้องพอกหน้า อาทิตย์ละครั้งก็ยังดี
อืม อืม
แต่อย่าลืมว่าเราจะต้องมีการ refresh ผิวให้ผิวเราใส
ครับ
แล้วก็เราจะรู้สึกว่าแบบว่าเออมันแบบ ผิวเราดีขึ้นได้จริงๆนึกว่าการทาครีมมันไม่ช่วยอะไรแต่จริงๆการทาครีมเนี่ยเป็นประการแรกแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการดูแลผิวหน้า
อ่าแต่อันเนี้ยทุกวัน
บางที เราไปกินแบบว่า ไปกินยากินอะไรก็แล้วแต่ให้ผิวดี มันไปลงตับลงไตไงแต่การบำรุงที่ดีเนี่ยก็คืออันนี้เลย
อืม
เออใส่กระเป๋า เออ ได้วู้ดดี้แล้ววู้ดดี้ก็แบบว่าเก็บไว้ใช้ได้เลย
อะไรนะเออ
ทาประจำ
แล้วตอนแรกเราก็นึกว่าเราต้องใส่เราก็ถ่ายอย่างนี้ออกไปนอกบ้านไง
นะฮะ ไม่แต่มันก็จะเริ่มซึมแล้วนะ
เออไม่ต้องล้างเลยใช่ไหมไม่ต้องล้าง
มันเริ่มซึมไปแล้วไม่ต้องล้างไม่ต้องล้าง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเวลาที่แบบว่าเรา พอมันซึมไปแล้ว
อืม
ได้เวลาพอสมควรเพราะปกติคนเราตอนนอนเนี่ยมันจะใช้เวลาสักประมาณ 6 ชั่วโมงหรือบางคน
ครับ
4 ชั่วโมงถึง 8 ชั่วโมงเนี่ยมันก็เพียงพอกับการที่จะให้ตัว milk protein หรือตัวน้ำนมจากธัญพืชเนี่ยมันซึมเข้าไปสู่ผิวเหมือนเราอาบน้ำแร่แช่น้ำนมแล้วเราก็นอนไปเลย
อืม อันนี้ราคาเป็นกี่หมื่นเนี่ย
โอ้ยบางคนคิดอย่างเงี้ยว่าของดาราแพงหรือว่าของของโก้จะแพง
อืม
จริง ๆ ไม่แพงเลยนะ
อ่า
กระปุกใหญ่ตัวพอก 40 กรัมใช้ได้ประมาณ 3 เดือนเลยนะ
อ่าเรานึกว่าเป็นหมื่นอะเนี่ย
ไม่เป็นหมื่น ตกวันหนึ่งไม่กี่บาทเอง แต่บางทีคนเราอะสมมติไปกินไปเที่ยวดื่มเหล้าดื่มอะไรแพงๆอะ
อ่า
คืนหนึ่งเป็นหมื่นเป็นหลายพัน แต่เวลาซื้อครีมจะแบบว่าเสียดายถ้าเป็นคุณผู้ชาย
อ่า
แต่คุณผู้หญิงเนี่ยเขาจะไม่เสียดายกับเรื่องความงามเลย
อ่า
นั่นแหละ
แต่ละคอรีเซรั่ม
อือฮึ
คอรีแล้วเรียกว่าครีมหรือเซรั่มนะ
ก็คือนวัตกรรมมันจะเป็นอย่างนี้ เริ่มจากครีม ครีมแล้วไปเจล เจลแล้วไปเซรั่ม
อ่า
คือความซึมมันจะง่ายขึ้น
แต่ทั้งหมดเนี่ยเราจะเรียกว่าคอรี
คือแบรนด์เราชื่อโครีเซรั่มครีมหน้าเด้ง
คอรีเซรั่มครีมหน้าเด้งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้หญิงซื้อถูกไหม
ก็ประมาณน่าจะประมาณ 90%นะ
และ10%เป็นผู้ชายด้วย
ก็มีผู้ชายด้วย
ผู้ชายจริงๆเลย
ก็แล้วแต่จะเป็นแบบว่า mix หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็
อ่า คุณมีผู้ชายแท้ที่ซื้อไหม
ได้หมด ใช่ก็ม
มี
ี
โอเคคุณเชี่ยวชาญเรื่องนี้แล้วเราจะรู้ยังไงว่าพวกครีม
อือฮึ
บางตัวที่มันหลอกหรือว่าเป็นครีมที่ผสมสารอะไรที่แบบทำให้หน้าเราเสีย
คือ
นี่คือสิ่งที่คนกลัวไง
basic ง่ายๆเลยนะครับ
เราจะเช็คยังไงโก้
เวลาเราซื้อเครื่องสำอางอะไรก็แล้วแต่อย่างแรกดูข้างกล่องก่อนนะครับว่ามีเลขที่อย.เลขที่จดแจ้งหรือเปล่า
แต่อย. มันก็
มันสามารถคีย์เข้าไปได้ในอินเทอร์เน็ตเราก็สามารถคีย์ตัวเลขคีย์อะไรก็แล้วแต่
อ่า อ่า อ่าอ่า
อันนี้คือด่านแรกไง
อ่า
ว่าเราต้องให้ชัวร์ก่อน เพราะบางทีบางคนจะชอบแบบแอบอ้างมาว่า เนี่ยเป็นครีมของโก้ของโก้เหมือนกัน แต่ไม่ติดแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่าของเราไม่ใช่ผงชูรสไม่มีการแบ่งขายใดๆทั้งสิ้น
อ่า อ่า อ่าอ่าอืม
นะอยากซื้อของแท้ของจริงเนี่ยก็คือซื้อกับทาง call center ของโก้ก็ได้
อ่า
ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้คนบางทีไม่เดินห้างแล้วเขาอยู่บ้านเขาอยากจะใช้ครีมพวกนี้เลย
อืม
โทรสั่งปุ๊บไปส่งหน้าบ้าน
อืม อืม